มาดูครับกองเอ่อมาดูประธานห้างแล้วก็สาวกของเขาครับ การกินข้าว
เป็นไงครับค่ายนี่
เอ้าประธานห้างอยู่ไหนครับ
นู่นนู่นพูดพูด
เอาเขาทำอะไรในนั้นนะ
มีอะไรดูลมลมรถมันอ่อน
อ๋อ
เขาเขาเขาชินแบบนี้
อ๋อเป็นอ๋อเป็นคนชอบกินอย่างนี้ที่บ้านก็จะเลิกเลิกลักๆอย่างนี้เหรอครับซอโอ้ตายแล้วนะครับ โอ้ตายตายตายเรามาดูครับว่ามีมีอะไรบ้างนะฮะนี่ครับ ก็มีเยอะแยะเลย สวัสดีนะสวัสดีปูต้นหนึ่งครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
ไปค่ะ ไปค่ะ
สาธิต
สู้ไปใส่กัน ไปใส่กัน
ไปกับพี่
อ๋ออ๋อสิไปของเขาเอาเอาของมาคืนกูก่อนของกูเอามาคืนกูก่อนของมาคืนกูก่อน
นี่ครับกองถ่ายของออฟสงกรารครับ เออเป็นกองเดียวที่เอาเน็ตไอรอนอยู่หมัดนะครับ ปกตินี่
ปันขอบอกจากย่างได้ไหมครับผม
อะไรครับ
เน็ตไอดอลมาพ่อกันปันบอกยากก็เด็กน้อยอนุบาลนี่ครับ แตกโจนจนอยู่
บอกแล้วว่าผู้ใดเอาเอาผู้ใดเอาเน็ตไอรอนมาทายนี่ ใจบ่แข็งทายบ่ได้ครับ
ห่วงห่วงแต่คลิปเจ้าของ
ครับ
ห่วงงานหลักเลยแล้ว
บ่ไป
เฮ็ดแบบนี้
เว้ยเลย
เว้ย
เจ็บจัง
ไปะเสร็จยังพวกเรา
พี่เล่คะ ห้องน้ำไปทางไหนคะ
ขึ้นข้างบนเลยครับขึ้นข้างบน
โอ้เช็ดกล้องบางกระไดมัวเชียว
13 Pro Max ด้วยนะพี่
มัวเชียว